ขอเชิญเที่ยวงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีวิถีใต้บุญสารทเดือน10ชาวใต้สมุทรปราการ งานบุญประเพณีที่แสดงออกถึงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของชาวปักใต้ในวันที่ 6 วันที่ 7 และวันที่ 8 ตุลาคมนี้ 3 วัน 3 คืน ณ วัดบางนางเกรง ตำบลบางด้วน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ ภายในงานพบกับการออกร้านจำหน่ายสินค้าพื้นบ้านขนมท้องถิ่นอาหารรสเด็ดจากปักใต้มากมาย วันศุกร์ที่ 6 ตุลาคม แรม 7 ค่ำเดือน 10 ออกร้านจำหน่ายสินค้าพื้นบ้านปักใต้กราบไหว้องค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ไหว้ไอ้ไข่ศิษย์หลวงปู่ทวดร่วมทำบุญเดือน 10 ฉลองหนับไหว้พระธาตุจำลองเวลา 19 นาฬิกาชมมโนราพบวงคาราบาวก๊อปปี้โชว์ วันเสาร์ที่ 7 ตุลาคม แรม 8 ค่ำเดือน 10 เวลา 10 นาฬิการ่วมทำบุญประเพณีเดือน 10 ไหว้หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ไหว้ไอ้ไข่ศิษย์หลวงปู่ทวดชมมนับพระธาตุเมืองคอนเวลา 14 นาฬิกาเริ่มขบวนแห่มรับประชาสัมพันธ์งานศาสตร์เดือน 10 จากบริษัทพีเทคโนโปรเกรสจำกัดซอยสีด่าน 22 บางแก้วนำโดยรถเสียงโปรโมทงานเดือน 10 มรับ 14 จังหวัดรถจิ๊บรถบิ๊กไบค์มุ่งสู่วัดบางนางเกรงเวลา 19 นาฬิกาพบวงดนตรีลูกทุ่งขวัญใจชาวใต้เอกชัยศรีวิชัยเต็มวง
เหมือนฝ่าผ้ามอมรับซองด้วยมือที่สั่นอยู่ๆน้ำตาก็ไหลพลันผ้าลายมือสั่น หรือโช
วันอาทิตย์ที่ 8 ตุลาคม แรม 9 ค่ำเดือน 10 เวลา 7 นาฬิกาเริ่มขบวนแห่มรักจากโรงเรียนในเรือสู่วัดบางนางเกรงเวลา 9 นาฬิกาออกร้านบุญโรงทานเวลา 10 นาฬิกาพิธีทางศาสนาฟังพระนักเทศพระครูบดิกาปิยะพระทองแดงเหล่งใต้พระนักเทศจากพังงาเวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลเวลา 11 นาฬิกา 30 นาทีชมมโนราเวลา 12 นาฬิการ่วมพิธีทำบุญศาสตร์เดือน 10 ชิงเปรตเป็นอันจบพิธีนายกำพลสุจริตธุรการประธานจัดงานนายองอาจล่วงช่วยรองประธานจัดงานนายอัมพรเสนขาวเลขานุการนาวาโทสุเทพวงศ์สุนทรประธานที่ปรึกษา อย่าลืมอย่าพลาด วันที่ 6 วันที่ 7 และวันที่ 8 ตุลาคมนี้ 3 วัน 3 คืน เที่ยวฟรีชมฟรี งานบุญประเพณีสารทเดือน 10 1 ปีมีครั้ง ณ วัดบางนางเกรง อิ่มบุญ อิ่มกาย อิ่มใจ การันตีงานใหญ่โดย นายกำพลสุจริตธุรการ ประธานจัดงาน โทร 0818999366 นาวาโทสุเทพวงศ์สุนทร ประธานที่ปรึกษา 0879222338 ยิ่งใหญ่กว่าทุกครั้ง ดังกว่าทุกครา งานบุญประเพณีสารทเดือน 10 ณ วัดบางนางเกรง ตำบลบางด้วน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ
ไปเลยว่าเอาให้ร้อยไปเลย ให้ร้อยไปเลยว่าเอาให้ร้อยไปเลย